สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ป๊าป๊าสวัสดีกันจิ
สวัสดีครับ
เออไปไหนเดี๋ยวนี้
ไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
<laughs> ป๊าป๊าเราได้คิวไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วนะ ที่โรงพยาบาล ปทุมธานี ก็ หลายๆคนก็น่าจะถูกเลื่อนนะ ไม่ว่าจะไป จองไว้ที่ไหน แต่ก็ มีคนหลายคน ถูกเลื่อน ตัวเราเองก็ถูก <laughs> เดี๋ยวรอก่อน แต่ก็จองหลายๆที่ได้ไม่เป็นไรหรอก ถ้าใครมีที่ไหนจองก็จองไปเถอะ ส่วนหลายคนที่ไม่อยากฉีดวัคซีน เพราะกลัวนู่นนี่นี่นั่นไม่เป็นไรเราก็ให้ความเคารพในการตัดสินใจของแต่ละคนนะ ก็แล้วแต่ ไม่เป็นไร หรือยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองก่อนให้ดีๆเลยนะ ก่อนที่เราจะได้รับ การฉีดวัคซีนเนี่ย ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆ เพราะว่า มันอันตรายขึ้นน่ะ สังเกตว่า มันกลายพันธุ์แล้วก็เชื้อมีความรุนแรงขึ้น
ติดง่ายขึ้น
ติดง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูแลตัวเองให้ดีๆ การ์ดอย่าตกเด็ดขาดเลยนะ เดี๋ยวเราสองตายาย วันนี้เฮียฉีด เราก็ รอของเรานี่รอจากเขตของคลองหลวง แต่เราจองไปละ เพื่อนๆเราหลายคนก็จอง แต่ละเขตไว้ละ ก็ รอ รอการแจ้งมาแค่นั้นเอง ดูแลสุขภาพทุกคนนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยเอ่อ รายงาน แค่นี้นะ